วันนี้พี่เขานำธนบัตรแบงค์5บาทเอาไปขายในร้านรับซื้อของเก่านะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ยินราคาแล้วตกใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเรืออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเงินเก่ากันนิดนึงนะคะ เงินเก่าที่น้องหอมสะสมไว้นะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมนำทั้งเหรียญ10ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ แล้วก็เป็นแบงค์ร้อยแบงค์50เงินเก่าที่น้องหอมมีนะคะ แล้วก็วันนั้นน้องหอมได้มาทำคลิปนะคะ โชว์เหรียญต่างๆเงินที่ระลึกต่างๆนะคะให้เพื่อนๆทุกคนทางบ้านได้ชมกันนะคะ แล้วก็คือน้องหอมได้ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่าโอ้โหเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะพี่ๆเขาบอกว่า เหรียญที่ระลึกของน้องหอมมีเยอะเหมือนกันนะคะ หลายเหรียญไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ และพี่เขาบอกว่าแต่ละคนนั้นคอมเมนต์มาบอกว่าให้น้องหอมเก็บสะสมไว้อย่างดีนะคะ เพราะว่าวันข้างหน้าอาจจะมีมูลค่าสูงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเศรษฐีภายในวันเดียวก็เป็นได้นะคะ ก็อยากให้เป็นแบบนั้นเช่นกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเหรียญนี้ก็คือเก็บมานานแล้วเหมือนกัน แต่แบบว่ายังไงอะไม่รู้ว่าแบบคืออะไร แต่ว่าแค่เก็บไว้สะสม เพราะว่ามันเป็นของที่แปลกดีแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าราคานั้นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ละเหรียญนะคะ ก็มีพี่หลายคนคอมเมนต์มาเช่นกันนะคะ ราคาแต่ละคนที่บอกมานะคะ ราคาก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะ แต่ว่า วันนี้นะคะ น้องหอมหลังจากที่อ่านคอมเมนต์นะคะ น้องหอมได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ จากยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ เขานำธนบัตรนะคะแบงค์5บาทนะคะ เอาไปขายในร้านที่เขารับซื้อของเก่าหรือว่า คนที่เขารับซื้อแบงค์เก่ากันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องหอมเพิ่งเคยเห็นแบงค์5บาทเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบงค์5บาทเนี่ยโอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ทุกคนใหญ่มากนะคะ และน้องหอมเองก็อย่างแรกนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ จากเจ้าของช่องก่อนนะคะ ชื่อว่าช่องฟางโกโอเคนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าพี่สาวเขาหน้าตาสวยแล้วแบบ เกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่รู้ตาตีๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ สเปคหลายๆคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าวันนี้พี่เขานำธนบัตรแบงค์5บาทเอาไปขายในร้านรับซื้อของเก่านะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ยินราคาแล้วตกใจเลยนะคะ ไม่คิดว่าประเทศไทยจะรับซื้อของเก่าเงินเก่าเหรียญเก่าต่างๆ นานาจะราคาแพงขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนถ้าได้ยินก็ตกใจเหมือนกันเช่นกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะได้ไปเห็นคลิปของพี่สาวนะคะที่ชื่อว่าฟังโกะนั่นแหละพี่เขานำธนบัตรเพื่อที่จะไปขายนะคะ แบงก์ก็คือแบงก์ใหญ่และพี่เขาก็ใส่ใน ในถุงพลาสติกมาอย่างดีนะคะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วการที่เขาจะรับซื้อของเก่าเงินเก่านั้นนะคะ น้องหอมเองก็เคยดูเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเงินที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานจะได้ราคาดีมากกว่าเงินที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วอีกต่างหากนะคะ แต่ดูจากเงินนะคะแบงค์5บาทของพี่พังฟังโกะเขานะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นแบงค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้มานะคะ เพราะว่าดูแบงค์เขายังใหม่อยู่เลยนะคะ และทีนี้พี่เขาเข้าไปในร้านใช่ไหมคะ พี่เขาก็ นำแบงค์5บาทนะคะ เอาไปให้ทางร้านนะคะ หรือว่าพนักงานหรือเจ้าของร้านอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ทางร้านเขาก็ได้ตรวจสอบดูนะคะว่า แบงค์5บาทนั้นเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมอันนี้นะคะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วแบงค์จริงแบงค์ปลอมมันก็เยอะนะคะ สมัยนี้นะคะ แต่ว่าคนดูด้วยตาเปล่าอาจจะดูไม่รู้นะคะ ถ้าเป็นคนที่เขารับซื้อจริงๆอ่ะเขาจะดูออกนะคะ และทางร้านเขาก็ได้เช็คเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทางร้านเขาก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว และทางร้านนะคะก็ได้ถามพี่ฟังโกอีกทีหนึ่งนะคะว่าคุณมีราคาในใจไหมว่าคุณอยากจะขายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพี่ฟังโกะนะคะ เธอก็แบบไม่ได้คิดอาจจะไม่ได้คิดมานะคะ พี่เขาก็หันหน้ามานะคะ มาถามตากล้องส่วนตัวของพี่เขานะคะว่าเราจะขายราคาเท่าไหร่ดีนะคะ และที่ทีนี้นะคะ ตากล้องของพี่เขาก็ได้บอกว่า 50,000 ไปเลยนะคะ พี่เขาก็พี่ฟังโกะนะคะ ก็ตกใจว่าอุ้ย5บาทแลกได้ 50,000 เลยเหรออะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ลองประเมินดูนะคะว่าอ่ะขอสัก 60,000 ละกันนะคะ ขอสัก 60,000 ละกันนะคะ ก็บอกกับทางร้านเขานะคะ และทางร้านก็บอกว่าเราไม่รับซื้อธนบัตรของคุณในราคา 50,000 และพี่ฟางโกะก็บอกว่าทำไมนะคะ และทางร้านก็บอกว่าเราจะซื้อในราคา 500,000 บาทนะคะโอ้โห บอกเลยจาก 5 บาทกลายเป็น 500,000 นะคะโอ้โห ฟังแล้วก็โอ้โหขนาดนี้เลยนะคะ เงินเก่านี่คือบอกเลยไม่รู้ว่าพี่เขาก็คือสะสมมากี่สิบปีนะคะ จนมีแบงก์เก่านี้จนปัจจุบันนี้คือบอกเลยว่า 500,000 นี่คือสามารถนำไปตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยนะคะ ทุกคนโอ้โห5บาทเป็น 500,000 ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่สิบเท่านะคะ จาก 5 บาทกลายเป็น 500,000 เลยนะคะ น้องหอมเห็นคลิปนี้ก็เลยตกใจมากนะคะ และทีนี้พี่ฟังโกะเขานะคะ ก็ได้ขายทางร้านแล้วก็ได้เงินมาปึกๆเลยนะคะเขาก็จ่ายสดด้วยนะคะ ทางร้าน 500,000 บาทนะคะโอ้โหเห็นแล้วก็แบบ อย่างนี้นี่เองนะคะ เพราะคนไทยทำไมถึงชอบสะสมของเก่า เพราะว่าของเก่านะคะ ยิ่งสะสมไว้นานเท่าไหร่ ยิ่งผ่านมากี่ร้อยกี่สิบปีนะคะ ยิ่งจะมีราคามากกว่านั้นนั่นเองนะคะ เห็นแล้วก็บอกเลยว่าเราก็ควรที่จะต้องหาเก็บไว้บ้างแล้วแหละนะคะ จากที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้สนใจอะไรมากนะคะ เพราะว่า เงินหรือว่าเหรียญที่น้องหอมมีนะคะ อย่างเช่นแบงค์ร้อยนะคะ ที่พี่ๆทุกคนได้เห็นวันก่อนนะคะ แบงค์ร้อยก็คือจะเก็บไว้แค่แบงค์เดียว เพราะว่าดูมันแปลกดีอาจจะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูวันข้างหน้าเฉยๆว่า วันก่อนหน้านั้นนะคะ สมัยก่อนมันเคยมีแบงค์อย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ไม่เคยคิดที่ว่าเก็บมาแล้วก็เพื่อจะนำขายไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ อย่างเช่นเหรียญพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเก็บไว้เหมือนกันนะคะ เก็บไว้มานานมากแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจากตอนแรกคือไม่รู้ว่ามันคือแบบ เงินใช้จ่ายได้ไหมด้วยซ้ำนะคะ ตอนที่แรกที่ได้มานะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นเหรียญ10ก็คือมันจะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะดูแปลกคนอื่นนะคะ ก็เลยเอ๊ะมันแปลกดีก็เลยเก็บไว้แค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณ10กว่าเหรียญหรือ20เหรียญประมาณนี้นะคะ แต่ละเหรียญก็คือแบบแปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา อ่านคอมเมนต์นะคะ ที่มี PFC ของน้องหอมคอมเมนต์นะคะ น้องหอมก็เลือกมาประมาณ 3-4 คอมเมนต์เองนะคะ เพื่อที่จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แบบเห็นคอมเมนต์แล้วมันดูน่าสนใจดีนะคะ แล้วก็เลยนำออกมาทำคลิปในวันนี้ด้วยนะคะ พี่เขาPFC คนนี้นะคะ ก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่าธนบัตรแบงค์ร้อยรุ่นที่14ครับ นักสะสมเขาเรียกว่ารุ่นโรงเรียนเลิกแบบมีพระ ผลิตออกมา2รุ่นครับ ดูด้านหน้าพปร.เหรอกรมเล็กกรมใหญ่ แบงค์ปกติราคา200บาทครับ ที่ราคา 20,000 30,000 เป็นแบงค์ตลก ลายเส้น ลายน้ำ หัวกลับ หมวดเลขบนล่างไม่ตรงกันครับ สะสมครบแพงแน่นอนนะคะ อันนี้พี่เขาบอกว่าแบงค์ร้อยของน้องหอมนะคะ ไม่แน่ใจไหม เพราะว่าวันก่อนอ่ะคือน้องหอมอ่ะได้โชว์แบงค์ร้อยให้ PFC ได้ชมนะคะ พี่เขาน้องหอมก็แบบไม่รู้ว่าแบงค์ร้อยอ่ะคือมันเป็นปีอะไรพศอะไรนะคะ เนื่องจากว่าน้องหอมหาดูในแบงค์แล้วไม่เห็นเลยว่ามันคือพศอะไรที่เขาผลิตออกมานะคะ แล้วก็พี่ FC คนนี้ก็เลยคอมเมนต์เข้ามานั่นแหละนะคะ เพราะว่า ในแบงก์อ่ะน้องหอมดูแล้วไม่มีจริงๆนะคะ น้องหอมเลยคิดว่าเป็นแบงก์ปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พี่เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ มันก็คือแบบอะไรนะเขาบอกว่าผลิตออกมา2รุ่นนะคะ อะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ก็ได้บอกว่าเหรียญที่ระลึกน้องหอมมีนั้นทุกเหรียญตอนนี้มีราคาเกินหน้า เหรียญไปแล้ว โดยเฉพาะเหรียญ10ที่มีรูปครุฑอยู่ด้านหลัง ตอนนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญยิ่งนัก ซึ่งราคารับซื้ออยู่ประมาณ120 บาท100ถึง150 บาทแล้ว และอนาคตอาจจะไปถึงหลักพันหลักหมื่นก็ได้ ให้เก็บไว้ก่อนอย่าไปใช้นะครับนะคะ พี่ FC ท่านนี้ก็บอกว่า ตอนนี้เหรียญ10ที่น้องหอมมีอยู่นะคะก็จะถ้าไปขายก็คือจะได้ในราคา 120-150 บาทนะคะราคาประมาณนี้เองเหรออันนี้น้องหอมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้แบบว่าอย่างที่บอกไม่ได้สะสมมาเพื่อที่จะขายอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ถ้าวันข้างหน้าถ้าได้ราคาดีละอาจจะมีแบบขายอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะคะพี่เขาบอกว่าตอนนี้ราคาหลักร้อยนะคะวันข้างหน้าอาจจะถึงหลักพันหลักแสนหลักหมื่นก็ได้นั่นเองนะคะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคนเนาะแล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะพี่เขาก็ได้บอกว่าเหรียญ10นะคะรัชกาลองค์ที่5และองค์ที่7รุ่นแรกรุ่นเก่าเก่าทุกรุ่นราคาแพงนะเป็นแสนบาทเลยค่ะเก็บไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวรวย รัชกาลองค์ที่5กับองค์ที่7ไม่แน่ใจว่าวันก่อนที่น้องหอมได้พูดในคลิปนะคะไม่แน่ใจว่ามีไหมนะคะ คุ้นๆอยู่นะคะเหมือนน่าจะมีแต่ไม่รู้ว่าปีอันไหนอะไรยังไงไม่รู้นะคะที่เขารับซื้อกันเนาะแต่น้องหอมยังไม่ได้ไปศึกษาดูเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดูแล้วถ้ามันแบบมีคนจะรับซื้อจริงๆราคาดีจริงๆแล้วก็อาจจะขายอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตอนนี้น้องหอมก็มีหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองสะสมดูเผื่อวันข้างหน้าจะรวยกระทันหันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะคะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะพี่คนนี้ก็ได้บอกว่าเหรียญและแบงค์ที่น้องหอมมีอยู่ปัจจุบันนี้มีค่ามากกว่าค่าของเหรียญหลายเท่าเช่นเหรียญ10ที่รูปรัชกาลองค์ที่5และรัชกาลองค์ที่9อาจมีค่าถึง 10,000 บาทเลยนะคะโอ้โห1 บาท 10,000 บาทนะคะสมมุติว่า10 บาทแลกได้ 10,000 นี่คือแลกเลยนะเนี่ยจริงๆนะคะทุกคนแลกเลยนะเพราะว่ารัชกาลองค์ที่5และองค์ที่9นะคะน้องหอมมีหลายเหรียญมากและแต่ข้างหลังแต่ละเหรียญนั้นนะคะก็ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะคะก็รูปร่างจะแตกต่างกันไปหมดเลยนะคะแต่ส่วนด้านหน้าที่มีรัชกาลองค์ที่9และองค์ที่5นะคะมีหลายเหรียญเหมือนกันนะคะแต่ว่า เงินที่น้องหอมเก็บสะสมไว้มันก็จะเป็นเงินที่แบบว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะก็คือดูจากเหรียญก็คือมันไม่ได้สะอาดมากแล้วนะคะทุกคนมันก็แบบก็เข้มสีมันเข้มๆนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะหลังจากที่น้องหอมได้ฟังคอมเมนต์แล้วด้วยนะคะแล้วก็ได้มาเห็นคลิปของพี่ฟังโกะนะคะที่เขาไปนำ ธนบัตรแบงก์เก่าไปขายนะคะได้ 500,000 นะคะโอ้บอกเลยว่าตอนนี้ น้องหอมก็ ที่เก็บไว้นะคะก็เริ่มรู้นะคะว่าราคาถ้ายิ่งนานอาจจะสะสมและได้จริงได้เยอะแบบ พี่ FC คอมเมนต์มาก็เป็นได้นะคะตอนนี้ก็สะสมไว้ก่อนนะคะก็เก็บมาก็คือหลายปีมากแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนแต่น้องหอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะแต่ก็ขอสะสมไปเรื่อยๆนะคะวันข้างหน้าอาจจะเป็น 10 บาทอาจจะแลกให้น้องหอมเป็น 10,000 หรือ 100,000 ก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะ ก็เก็บไว้ให้สำหรับลูกหลานวันข้างหน้าก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็น สมบัติของน้องหอมที่เก็บไว้ให้ลูกหลานละกันนะคะวันนี้นะคะทุกคนในคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มีความคิดเห็นนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องหอมขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ